นี่ทุกคนแต้มน้อยเนาะป่าขีดนึงนี่กัดเป็นอไอ้ไซเล็กนะ ตกใจวัดงูทุกคนไปซะกรับสบายดีทุกคนนะนี่ก็ออกมาตึกฝ่ายนะไปตังแต่คลิปอนในสามโตนะก็ได้ออกมาเลยนะันมีเวลานะ แล้วก็ฝนเนี่ยม,นนม,มันฝนแทบทุกเมื่อเมื่อฝนเขาก็ไปเวียดเนี่ยเอยวดาดวได้วันทิศมันเสามันก็เลยว่โบได้ทุกคนโมนได้ไปเมื่อถือโอ,อกาสมาเบิง้งก็มาหมายเก้าเนี่ยหนองเสือมนี่จะปีมาแล้วก็ ก็จะว่านแห่ไปก่อนนะอาจจะมุฮโมดจะมีโตม,มีโตนะเอาก็ตีว้วกันเวลาของกันย่าง้าไปไหนนะเอะอเจ้าไหนแพรเข้ามาเบิ้งก็พาพก็ได้ก็แชร์ไปตามไม่เนาะเดี๋ยวไปเบิ้งกันเราจะมีผลงานเดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์เลยคนระับเนาะจะนังไปเบิ้งนี่กับเซตเก้าเซตเดิมคันแอร์เกียร์กับเราอาบูนะเดี๋ยวไปเบิ้งกันเราจะมีผลงาน let's go เนี่เราหักสเป็นของนาโอตนะไซดรักแล้วคนบ้านแห่ไปแล้วนะแต่ว่าสิตีมัน,มมน,นตีเจอยมันจะไม่นั่งแล้ว,ก,วกันเรวจะออกไปไปข้ามคนไหนกัน Terima kasih telah menonton! ว่า็มีอาการทุกคนเจ้โตยังไงกันนะนี่ทุกคนเต็มน้อยเนาะป่าขีดหนึ่งนี่กัดเป็นไซเลก็กนะตีไปมีอาการตามปุออ๊บมันเงนียบตีสองสามไม้เหมือนจังสีกัดนะะถือว่ารอดแห้วนะทุกคนตีมาเงียบมัดเลย นีอาการตัวเดียนก็ได้โตถือว่าโอเคเลยนะถือว่ารอดแห้วทุนเอ้าเดี๋ยวขอแค่ปลาตีกันต่อกัอนนะพอดีกันดีก็ว่ายังยได้คลิปเนาะถ้าได้โตเนี่ยต้องไดยลงเพราะว่าช่วงนี้บูมีเวลานะต,นนงงานต้องกันนีผลงานจะต้องเด้เอาลงงนะอไป,ไปติดตามกันต่อทุกคนสุดยอดนีรอดแล้วตีต่อเนาะรอดแห้วแล้ว ีมืบอกี้นี่เห็นญาตหนิงบา้านแรกเห็นมีเขือนบา้านเขาว่ามีอาการก็เลยตียำ่ำที่นัขนขันสงสัยนี่ก็ตียำ่ำรถบุอเสียหายนะ 我爱读。No, ชเป้าแล้วต๋อมกินมีอาการนะคนุณมีอาการนะ ต้องคืนเชียงปาคด้วยสิเออืมมันโค้งงามันมัน่โตก่อน กัดเข้าไปคองยา้ยมัน้อหูตัวโดดก่อนเกือบเนัะนได้ตัวซ้ำกันนนเลยตกใจว่ะโูทุกคนไปซะ อาทุกคนพอถ่ายคลิปแลนะสรุปกับแต้มเดียวเต้มน้อยแต้มเดียวนี่แต้มเดียวคอรอแล้วกันมันนั่นนะมันมีอากาศมันมีกัดแล้วแต่มีแต่ป่าน้อยเนาะแต่มันก็ยังบ่เห่ากันเลยมีแต่ป่าน้อยแล้วก็แถวนี้ตั้งใจว่าจะมาตีแถวแถวนี้นี่ก็เจ้าบ้านแห่ก็เจ้าบ้านแห่เตร็มมานก็เได้ตีแต่ทางไหนน้อยเดียว ก็ถือว่ารอดแห,ห้วทุกคนดีก็บโได้เนาะแล้วก็ถือว่ามีอากาศเยแ้วแต่ว่าโบคงว่าได้บันทึกบ่มีป่ากัดป่าอันนั้นอยูาาาาาา่แต่ว่ามาเบิ่งคือว่าลืมบันทึกในบางบางซอดอา้าวจงไหก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาที่ต่างรับชมนะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนพบก,กันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย